เดี๋ยวมาตัด กระเจี๊ยบนะคะ โอ้โห ใช้มือเดียวด้วยทีนี้เนี่ย ได้แล้ว ดูที่แก่แก่แล้วเนี่ย ต้นที่ใช้ได้ก็คือนี่ อ้าแล้วนี่นะ อ้าแล้วแบบนี้ กลีบ ถ้ายังหุบอยู่นี่ยัง ไปดูสิ ที่บานแล้วนี่ยังหุบอยู่ เดี๋ยวให้บานอีกหน่อย เขือเทศ เมื่อเช้าเห็นตรงนี้ติดดอกแล้ว เขือเทศติดดอก นี่อันนี้ ติดดอกแล้ว ใกล้จะออกลูกแล้ว ติดดอก เดี๋ยวนี้ต้องให้ตรงเนี้ย ให้บานออกอย่างนี้ก่อนนะ เก็บ ดอกใหญ่ๆ ดอกนี้ยังหุบอยู่ หรือว่าให้บานออกมาอีกหน่อย พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บดอกนี้ เพราะไม่งั้นจะร่วงนี่ไง ดอกร่วง พอดอก นี่หุบแล้ว เมื่อเช้ายังบานอยู่ นี้หุบแล้ว หุบแล้วเดี๋ยวจะร่วง ติดดอก สวยดี กระเจี๊ยบ พาชมสวนนะคะ สวนน้อยๆ สวนลอยน้ำค่ะ ก็มีอันนี้ก็คือปลูก เขาเรียกอะไรนะ watercress จะชอบน้ำ ต้องเด็ดยอดไว้ เดี๋ยว จะได้แตกอีก เด็ดยอดไว้นะคะ ไม่งั้นจะไม่งาม เนี่ย เด็ดยอดไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอาไปผัดน้ำมัน ลวก ส่วนใหญ่จะลวกนะคะ ผัดน้ำมันก็ต้องได้น้ำมันอีกใช่ไหม เราจะใช้ลวกเอาค่ะ เนี่ยเด็ดยอดไว้ แล้วเราก็กิ่งเนี่ยมาปัก ต่อ ร่วงไปแล้วหนึ่งช่อ ดูที่เสียดาย ร่วงดินไปหนึ่งช่อ เดี๋ยวค่อยเอาไปเด็ดนะคะ เด็ดแล้วดอกเขาจะยิ่งออกเยอะ ถ้าไม่เด็ดมันก็ชะงักอยู่ เสร็จภารกิจค่ะ เอาไปทำกับข้าวนะคะ เขาถึงเรียกว่าเป็น watercress เนี่ยเรียกว่าเหมือนผักหวานนะอร่อยกรอบหวาน นี่ได้เยอะแล้วมื้อหนึ่งนะคะ ได้มื้อหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวไปใส่นี่ไว้ก่อน แล้วก็เทียบ2ดอก เดี๋ยวเราจะมาตัด อันนี้กิ่งจะแห้งนะ พอโรยไว้ เริ่มต้นจะ ยืนต้นตูมแล้วยืนต้นตูม ต้องตัด กะเพรา ถึงเวลาก็จะไปตาม ต้นไม้ก็เหมือนกันคนก็เหมือนกันใช่ไหม กะเพราเนี่ยถ้าไม่ให้ตายมันนะถ้าไม่ให้ต้นแห้งเนี่ย ก็ต้องเด็ด คอยตัดดอกมันนะ ตัดดอกไปมันก็จะ แต่นี้เราไม่ได้ตัดนะให้ไปตามธรรมชาติ ให้ขึ้นต้นใหม่ นะดอกเพราะเราโรยเอาไว้เยอะแล้ว ดอกแห้งเนี่ยก็โรยไว้ นี่ watercress มาขึ้นในนี้ แล้วก็มีตำลึงมาขึ้นนี้อีก ปลูกหลายชนิด ใน watercress อีกหน่อยนึง พรุ่งนี้ไปเด็ด watercress อีกช่อหนึ่ง เดี๋ยวพริกนี่ให้แก่หน่อยพริก นี่ ยังพอมี ใบกะเพราอยู่ เดี๋ยวให้ ค่อยๆแห้งไปเรื่อยๆนะกะเพราเนี่ย เราก็หักกิ่งที่แห้งทิ้ง ต้นใหญ่พอสมควรนะต้นนี้ กิ่งนี้ยังดีอยู่ อุ้ย กรรไกรหล่น เก็บกรรไกรก่อนโอ้ย โอ้ยกรรไกรหล่นดินนึงมือยาวเป็นแม่นาค มือยาวเป็นแม่นาคแล้ว อันนี้ดูนะ อันนี้มาปักให้มะเขือดีฝ่า เขือเทศนี่เขาชอบเลื้อยนะ เขือเทศ นี่พิงเอาไว้ เขือเทศไม่มีที่เลื้อย ไม่ได้เอาเชือกมาผูกว่าต้นมะเขือเทศ เอาโรยๆไว้อย่างนี้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยมา จัดการ โอเคค่ะ เย็นละเดี๋ยวขึ้นบ้านก่อน นี่กะเพรา เพราก็ เอ้ยเมโหระพา โหระพา เอาดอกแห้งๆโรยๆไว้จะได้ขึ้น โหระพานะคะอันนี้ ต้นเดียวโหระพานี่ก็ขึ้นยาก โหระพามีต้นเดียว หอม เพราโรยไว้ก่อน โอเคค่ะคลิปนี้เดี๋ยว ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนขึ้นบ้านแล้วนะคะ5 โมงกว่าแล้ว นี่พอยังมีอยู่พรุ่งนี้ค่อยมาเด็ดต่อ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะมาเด็ด กะเพราวอเตอร์เกสค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ